ศิลามาทำอะไรครับผม หืม ฮัลโหล ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เย่สบายดีไหมลูกไอ้เดินทางเหนื่อยเนาะ เฮ้ยเหนื่อยไหมเดินทางเหนื่อยไหม โอ้ย เดินทางเหนื่อยมากเลย เดินทางกว่าจะมาถึงนะ อืม อืม
นี่ไงอยู่นี่ไง
พิศราครับ พิศราเนี่ยพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย พ่อทำอะไรอยู่ ฮะไหนเงยหน้าเงยหน้า ฮัลโหล What's your name? <laughs> จ้ะว่าไงจ๊ะ เอ้ <laughs> มาเขินเนี่ยเขินอะไรอ่ะ ไงลูกหืม โอ้ยมัมมัมเหรอจะมัมเหรอ มัมแน่ๆเลยแหละ จะมัมแน่ๆเลย จะปีนแล้วจะปีนแล้ว